Signature ของร้านก็คือทำสำเร็จคือเป็นไก่นรกค่ะ วันหนึ่งก็ใช้ประมาณ สิบ โล ก็ทุกเมนูของแม่เนี่ยค่ะ น่าจะลองทุกเมนูเลยค่ะ หนึ่งรสชาติอาหารและราคาจับต้องได้ เพราะคุณแม่ไม่ได้ขายแพง คุณแม่เริ่มต้นจาก ห้าสิบ ไอ้ราคานี้ก็เราก็อยู่ได้ลูกค้าก็เต็มใจที่จะรับตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ คืออาหารตามสั่งเป็นอาหารที่เหนื่อยนะคะ เพราะเราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดหนึ่งจานต้องทำครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ แม่จิตค่ะ เจ้าของร้านไก่นรกดอนเมืองนะคะ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ก่อนเปิดร้านแม่ทำอะไรมา
แม่ก็มีร้านตามสั่งแต่ว่าไม่มีหน้าร้าน แล้วก็ขายสเต็กด้วยค่ะ แถวนี้ก็ไม่มีร้านอาหารตามสั่งเลย ลูกชายก็เอ๊ะน่าจะมีสักร้านหนึ่งเนาะ ก็เลยมาเจอทำเลตรงนี้ ก็เลยคิดเอ๊ะเราทำน่าจะดีนะ แต่แรกๆมาทำก็ไม่ได้ work เจ็บทุกเดือนค่ะ ลงทุน สองพัน กว่าขายได้ แปดร้อย ก็หลายเดือนอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่น่าพอใจค่ะ หนึ่งรสชาติอาหารและราคาจับต้องได้ เพราะคุณแม่ไม่ได้ขายแพง คุณแม่เริ่มต้นจาก ห้าสิบ หกสิบ ถึง แปดสิบ บาท ซึ่งต้นทุนก็สูงขึ้น แต่แม่ก็ไม่ได้ขึ้นราคา เพราะเห็นลูกค้ากลับมาเรื่อยๆ จากลูกค้าเก่ากลับมาอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็คิดไอ้ราคานี้ก็เราก็อยู่ได้ลูกค้าก็เต็มใจที่จะรับตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ข้าวผัดมันเนื้อกะเพรามันเนื้อ จะขายดีมาก แล้วก็ signature ของร้านก็คือทำสำเร็จคือเป็นไก่นรก ทำไว้ทีละถาดก็ประมาณครั้งละ สี่ โลถึง หก โลค่ะ วันหนึ่งก็ใช้ประมาณ สิบ โล จะออกเค็มค่ะ เผ็ดเค็มนะคะ แล้วก็หอมเครื่องแกง ทำพริกแกงเองค่ะ ไม่มีรสหวานค่ะ มันเนื้อนี่เราจะใช้มันสดนะคะ แล้วก็มาเจียวจนแห้ง แล้วก็มาผัดกับเนื้อสดอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นเนื้อโคขุนนะคะ เราลองทานดูแล้วหนึ่งจะนุ่มและกลิ่นหอม เพราะเนื้ออันนี้สั่งจากบริษัทนะคะ ไม่ใช่เนื้อท้องตลาด แม่อยากแนะนำเมนูเลยค่ะ ถ้าหนูทานเผ็ดแม่ก็แนะนำไก่นรก เอ่อ เป็นหมูก้อนแหนม หมูก้อนทอดนะคะ สองอย่าง แม่คิดว่ารสชาติอาหารและราคาด้วย ก็คิดว่าลูกค้าชอบตรงที่ว่าราคาจับต้องได้ตามที่แม่พูดอะค่ะ แม่ก็ไม่ได้บวกอะไรสูงมากมาย ซึ่งวัตถุดิบก็ขึ้นมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย เป็นปากต่อปากหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ในเพจในอะไรในรีวิว ในรายการอาหารที่มาถ่ายทำก็เป็นส่วนนะคะ ที่ว่าจะทำให้รู้จักเราเยอะมากขึ้นค่ะ ร้านคุณแม่นะคะ เปิดอยู่ที่สงประภา สิบสอง นะคะ จะเรียกซอยค่ายลูกเสือ ร้านแม่เปิด สิบโมงเช้านะคะ เลิก หนึ่งทุ่ม แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะเปิด สิบโมง แต่เลิก สามทุ่มค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม หก แปด เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สาม นะคะ ถ้าใครชอบความเผ็ดความแซ่บนะคะ ก็มาทานไก่นรกดอนเมืองของแม่จิตได้นะคะ รับรองว่ากลับไปร้องไห้ทุกรายค่ะ